สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับมาเบิ่งครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่กลางทุ่งนานี่แหละเพิ่นก็กำลังไล่งัวกลับบ้านนะครับเนาะนี่วินมีจักตัวงัวสิบสี่ปาดคือหลายแฮะนี่บ่แม่นนำกันหมดเลยบ่เนี่ยอ๋อเทิงตัวน้อยเทิงตัวใหญ่เฮ้ยอันหมู่น้อยๆนี่มันหยังบ่ทันหมู่เขาติเนี่ยอ๋อเอ้าจะได้คือว่าจังซั่นอ๋อแม่นตายตัวนึง
ตัวนึงมันนมแม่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 มันมี
อ๋อตัวนึงโอ้คุณบ่โอ้เอาเดี๋ยวผมขอหยาดยางมึงน้ำเนี่ยถ้าได้ก็สิบสิบสี่ดิปาดเลี้ยงยังไงก็ได้หลายเด้อมันออกลูกปีละจักตัวเนี่ยนี่ตัวแม่หมดทุกตัวเลยบ่เนี่ย
บ่เด้
นี่มีตัวแม่ใหญ่จักตัวใหญ่
แม่นี่มันมีอยู่สี่
แม่ใหญ่มีอยู่สี่แล้วก็แม่แม่สาวอีก
เออขึ้นแม่สาวอีก
แม่
ซึ่งซึ่งแล้วสี่ตัว
อ๋อแม่ใหญ่มีอยู่สี่แล้วก็แม่แม่สาวจักตัวบ่เนี่ย
แม่สาวตัวหนึ่ง
แม่สาวตัวนึงแล้วก็ลูกน้อยนำลูกน้อยเป็นตัวผู้ติอ๋อตัวผู้นำเอามามึง
แม่แม่นี่ใกล้ใกล้ใกล้จอกันแม่นี่
อ๋อนี่บ่แม่แม่อยู่ข้างท้ายๆนี่ปาด
ใกล้จอแล้ว
ตัวแม่ใหญ่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวตัวนี่ห้าหกตัวตัวนี่ทั้งแม่ใหญ่ทั้งแม่สาวนี่อ๋อเริ่มเลี้ยงจากจักตัวนี่พะยังวินเริ่มเลี้ยงจากที่แรกจักตัวนี่คือได้มาหลายแท้
แต่กี้มันมีแต่สองแม่พูนพูนพูน
อ๋อตะกี้มีสองแม่
มันซื้อหัวนมมาเลี้ยงมันเลยเลยซื้อเลยขายขายหัวนมออกเลยขายซื้อมันนี่อีก
อ๋อมันก็เลยออกแม่แพร่ลูกมาเรื่อยๆเลยติคันจังเลี้ยงมาอยู่นี่มันได้ปีละจักตัวเนี่ยคันจังมันออกลูกหมดเนี่ย
แต่ออกไปออกแม่คนสองตัวมีตัวงามเลย
โอ้เอาเดี๋ยวผมย่างมึงนำแน่กันนะอ่านี่นะครับนะมึงเพิ่นว่าเพิ่นเริ่มเลี้ยงจากสองตัวเพิ่นนะจากตัวข้างหน้าเพิ่นละเพิ่นตอนนี้ก็ได้มาหลายตัวแล้วเพิ่นนะว่านี่เท่าไหร่สองสี่หกแปดสิบโอ้ยสองสี่หกแปดสิบสิบสี่สิบห้าตัวครับโอ้ยเพิ่นน่ะย่างเลี้ยงแถวอย่างดีเลยว่าธรรมดาครับตัวนี้เพิ่นสิรู้จักเวลากลับบ้านของเพิ่นเองครับประมาณบ่ายสามหรือว่าบ่ายสี่โมงเนาะเพิ่นก็สิเริ่มไปแล้วครับเริ่มเลี้ยงแถวพุ่นน่ะก็คือแต่ละคอกเนาะแต่ละคอกเพิ่นก็สิมีตัวหลักๆอยู่นำกันกับของเพิ่นเอาเป็นว่ามันสิเป็นตัวหัวหน้าหมู่ครับตัวจังคอกนี่มันก็อยู่ตัวสีดำๆน่ะมันสิเป็นหัวหน้าหมู่เพิ่นสิพายางไปเลยครับยางเลี้ยงต่อแถวไปตัวน้อยก็หมู่ก็สิอยู่ท้ายหมู่เอามามืออันนี้ของเจ้าเจ้าเดียวครับนี่บ่ต้องห่วงเลยสิบห้าตัวคันขายยกคอกโอ้ตัวละ ถ้าได้เอา ตัวข้างหน้าตัวใหญ่พุ่นก็สิบ่ต่ำกว่าห้าหมื่นละ ห้าหมื่นแสนโอ้บักหลายแสนตัวเนี่ย สิบกว่าตัวเนาะว่าธรรมดาเด้มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆงามๆหมู่นี้อาจจะเป็นไส้น้อยๆเนาะ หมู่นี้เป็นตัวน้อยๆ ตัวแม่อยู่ท้ายๆนี่มันได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ยวิน ตัวแม่ท้ายๆนี่มันได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
เนี่ย
แม่นนมเตเสียเตเสียอยู่เนี่ย
แม่น ซี่ตัวนี้บ่
ปาดสี่ตัว
ซี่ตัวนี้ละ
โอ้ อ่ะได้สี่ตัวแล้วอันนี้ก็อีกบ่โดนดอกนี่มึงนมตั้งเต้าแล้วเนี่ย มันบ่
ซี่มันก็บอกแล้ว
อ๋อนี่ครับเอาเพิ่นว่าอีกอีกจักหน่อยก็สิออกแล้วพะนะ
นี่ สะโพกสะโพกมันนั่นน่ะ
อ๋อนี่เนาะเอามึงมึงว่าสะโพกมันลั่นนั่นบ่
เออสะโพกนั่นน่ะ
อ่าเพิ่นว่านี่ครับมึงสะโพกมันลั่นก็คือมันเตรียมที่จะออกลูกแล้วนะครับเนาะก็ให้คลอดได้ แล้วก็นมเพิ่นก็ตั้งเต้าแล้วแล้วก็จิมิเพิ่นก็เริ่มเหลี่ยมๆแล้วนี่ จิมิเพิ่นเริ่มเหลี่ยมๆย่อนๆย่านๆลงแล้วครับอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิ คลอดแล้ว จุดอยู่ข้างหน้าตัวสีดำๆเด้ได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกตัวนึง
ได้ลูกแล้วตัวนึง
นั่นลูกลูกมันนี่นี่นี่ลูกตัวต้นไหน
นี่บ่อยู่ข้างหน้านี่บ่
ที่บดเลย
โอ้ เอาลูกมันอยู่ข้างหน้าตัวสีโบดนี่ติลูกตัวผู้ โอ้แต่ว่าคันนี้คันหน้าปีนี้มีตัวแม่ท้องอยู่สี่ตัวติ
อ๋อสี่ตัว
โอ้ออกลูกมากก็สิได้เงินแสนตัวนี่แม่ โอ้ปีละแสนสองแสนตัวนี่ กันจังคันถ้าตัวใดได้เป็นลูกตัวแม่นำเนาะ
โอ้ตัวตัวแม่สาวเซึ่งเป็นเป็นหาตัวเด้
ได้เป็นหาตัวแล้ว
อันอันแม่นั่นเซึ่งคุณเซึ่ง พานพานน่ะพานน่ะพานน่ะเหรอ
อ๋อ อ่านี่ครับเพิ่นว่ามีอยู่สี่คือหาตัวแล้วเนาะที่ว่ากำลังตั้งท้องอยู่ออกลูกคลอดลูกมากก็สิได้ปีละเป็นแสนหมดแล้วครับ บ่ต้องห่วงได้ล่ะได้เงินแสนสบายสบายเลยอยู่นี่ เพิ่นน่ะเอามามันยางมึงยางเหรียญยางมึงน้ำเพิ่นนะครับเนาะมึงทุกมื้อนี้เลี้ยงงัวแบบสมัยใหม่แล้วเนาะยายวินเนาะ คันคันแม่นแต่เก่านี่แม่นต้องยางนำแม่นบ่ <laughs> คันแม่นแต่เก่านี่ต้องยางนำแต่ว่าซุมื้อนี้ได้ขี่รถมอไซค์นำแล้วสำบายเลยนะครับ เอาเลี้ยงแบบสำบายมาลัด ช่วงยามเช้าก็ปล่อยไปเล่นบ่ยามแลงค่อยมาลัดเอา อ่านี่ครับมึงช่วงยามเช้าก็ปล่อยไปช่วงยามยามแลงก็มาลัดเอาครับก็ถือว่าเป็นอีกสีสันนู่นน่ะอย่างคือคืนคือคักเลยอยู่นี่ เนาะการจราจรกัน รถก็หลายครับรถลากก็แล่นหลายอยู่นี่อันนี้ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นก็กำลังมามาลัดเอาอยู่คือกัน นั่นล่ะผมว่าสิเห็นบ่ <laughs> อ่ะนี่นะครับเนาะก็คือบ่าวเข้มก็ได้มาย่างเล่นมาสอบถามมาสัมภาษณ์ เพิ่นนี่แหละก็เพื่อมึงบรรยากาศนะครับเนาะมึงบรรยากาศยามแลงก็ถือว่างัวเลี้ยงเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายใหญ่ไวออกลูกง่ายได้ปีละโตนะ เอาแม่แม่หนึ่งได้โตหนึ่งอันนี้เพิ่นว่าตั้งท้องอยู่หา หาโตหาแม่ก็สิได้ปีละหาโตเพิ่นคันนะคันถ้าเพิ่นได้เป็นลูกตัวแม่อีกเพิ่นก็แฮ่งสิออกแม่แพร่พันธุ์ออกไปหลายกว่าเก่าเนาะของเพิ่น เอาเฮามึง <laughs> อันนี้ของยายมีจักโต ห้าตัวคือกัน ตัวเมียหมดเลยบ่ ตัวเมียหมดฟาด
ปีใหม่คลอด
ปีไม่คลอด ครับ คันหาคันหาตัวนี่ตัวแม่เหมือนมันออกมันออก ปีละตัวเลยบ่เนี่ยจังเลี้ยงมาเนี่ย
ผสมหมดแล้ว
อ่าผสมหมดแล้วคันถ้ามีหาตัว ปีนี้หาปีหน้าก็เป็นสิบตัวคั่นน่ะ ฟาดโอ้
ไม่แม่หาตัว
ครับโอ้คลอดปีใหม่หาตัวพะนะเอามาเบิ่งเพิ่นเพิ่นมีหลายตัวอยู่ เพิ่นว่าสิได้เงินแสนเงินแสนเงินล้านพุ่นละต่อไปนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวยางก็มึงนำเนี่ย นี่ครับเพิ่นว่าคลอด คันเลี้ยงจากหา ของเพิ่นมีตัวแม่หาโตปีหน้าก็สิไปเป็นสิบพุ่นตัวนี่ โอ้ มีแต่เจ้าหลายๆครับอยู่นี่ก็เลยมันเป็นงัวที่เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายง่ายไว้ครับก็เป็นงัวพื้นบ้านเนาะแล้วก็มีงัวเฟรมใหญ่ๆก็มีครับอ่ะงัวเฟรมใหญ่หรือว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่ๆก็มีมาให้กันครับก็เริ่มมีมาแล้วล่ะก็ตามที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังพัฒนาอยู่นะครับเนาะมึงบางตัวก็ตัวน้อยๆก็มีมันก็เลี้ยงแบบหลายๆตัวหลายๆอ่าหลายๆเฟรมนะครับเนาะ หลายๆเฟรมหลายๆโครงสร้างรวมๆกันไปนี่ครับ คูณนะ อะไรงัวเขาคอกยามมื้อแลงก็บ่ต้องห่วงครับคอกอันนี้ก็แห่ๆล้านหมดแล้วเนี่ย <laughs> บ่แม่นสิขายล้านอยู่ตินี่เอาตัวละห้าหมื่น สิบตัวก็ห้าแสนเนาะ อันนี้วางเศร้าพุ่นนะครับเนาะมึง โอ้นะ เอาหลายหลายหลายมามึงอยู่นี่นะครับ แต่ละตัวพุ่นน่ะตัวนี้มันจะมีชุดหัวหน้าหมู่ตัวใหญ่ๆอยู่ ไปซุ่มมื้อนี้ก็ได้ย่างไปแล้ว มันอยู่บ่ทันกันเด้ นี่ครับเพิ่นก็ เจ้าของงัวเพิ่นจอดรถอยู่ฝั่งทางพุ่นแหละอันนี้บ่าวเข้มย่างมาเล่นก่อนเพิ่นซื่อๆก็ไปสอบถามเพิ่นมาแล้วโอ้แต่ละตัวนี่เน้น จงไว้แต่ตัวแม่ <laughs> เอาเอาตัวแม่นะครับเอาตัวแม่ไว้เป็นหลักแล้วก็ตัวผู้กับ เพิ่นอาจสิปล่อยปล่อยให้เพิ่นหาผสมเองตามธรรมชาติแหละแต่ว่าคันถ้าตัวใดใหญ่ๆนะครับเนาะเพิ่นก็ อาจสิผสมผสมหลอดหรือว่าอาจสิไปทับโตหรือพวกที่มีโครงสร้างใหญ่ๆไปก็เป็นไปได้กันครับเพราะว่ามึงลักษณะแล้วเนาะมันก็มีบางชุด บางชุดบางตัวที่มันยังเป็นตัวน้อยอยู่หรือว่าแล้วก็ ชุดตัวใหญ่ก็มีกันครับตัวใหญ่เฟี้ยมใหญ่ๆก็ถือว่ายังมีอยู่นะครับเนาะ เอามามึง บ่ฮู้ว่าสิเห็นก็ยังบ่าวเข้มบ่สีสันมันโอ้ สีสันดีครับสีสันดีตัวใหญ่ๆอ้วนๆพุ่นหยุดเต็มถนนเลยโอ้นี่ครับเจอขาใหญ่แล้วไป เอ้าแต่งัวมันก็ฉลาดดีครับว่าหั่นนี่ย่างร่วมกันมาเป็นแถวไปว่ามันมาร่วมกับหมู่ใหญ่มันก็เลยบ่หลบไปเพิ่นเลยไปแล้วไป อันนี้ก็บ่หลบแล้ว นี่เอาเจ้าของเพิ่นย่างมาแล้วเออเพิ่นขี่รถมาแล้วครับเลี้ยงแบบง่ายๆครับเลี้ยงสมัยใหม่อยู่นี่บ่ต้องห่อข้าวไป <laughs> บ่ต้องห่อข้าวห่อน้ำย่างไปหมดมื้อหมดเว็นเนาะอยู่นี่เลี้ยงยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาปล่อยปล่อยอยู่ตีนบ้านยามมื้อแลงเพิ่นก็ขี่รถมอไซค์มาลัดเอา <laughs> สำบายเลยเนาะเนี่ยนี่อันนี้รวมกันนี่ว่างเศร้าเลยติเนี่ยเจ้าละว่างหันของยายสิบห้าเนาะอันของยายนะอีกห้าดิเศร้าเหมือนตัวน่ะโอ้อันนี้รุดแล้วเอาเอาเอามาเอาเนี้ยมามัดไว้เอามาเมืองครับเดี๋ยวย่างไปว่างหันเห็นเห็นแต่ตรงถ่ายมันเนาะเดี๋ยวย่างไปเมืองตัวใหญ่ๆนำกันเอามาเมืองมาเมืองพุ่นนะครับนี่ตัวตัวใหญ่ๆอ้วนๆก็สังเกตมันคันถ้าถ้าตัวใดมันกินอิ่มก็มึงที่สวงมันนะครับนะมึงที่สวงหรือว่าที่อ่ะตรงท้ายมันจังซี่มันก็สิเต็มครับตัวนี้อาจสิอิ่มอยู่
เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นขี่รถไล่งัวพร้อมบ่ว่า
แม่นนะครับแม่นเลี้ยงแบบสมัยใหม่ขี่รถไล่เลย <laughs> เพิ่นน่ะมึงอันนี้ก็กินอิ่มกันอยู่เนาะนี่กินอิ่มอยู่แต่อาจจะวันนี้เฮาไหลลงไปกินน้ำอยู่หนองบ่ยาย
แล้วแต่เพิ่นสิกิน
เตี้ยอ๋อโอ้คือเดี๋ยวครับมันสิกินเนาะคันถ้าทางมันกินก็ให้มันไปไปลงไปเลยเนาะเพราะเพิ่นก็สิมีหนองนี่ครับอ่ามีลำน้ำเนาะลำน้ำเขียวอยู่นี่ล่ะก็สิไหลกันไปเอ้ยมึงมันก็อิ่มหมดคือตัวแล้วนี่หญ้าว่างั้นฝนตกมาก็สิมีปงไม้แน่อยู่เนาะเพราะให้มันได้กินอยู่เพราะว่าหลายๆหม่องเพิ่นก็เริ่มไถแล้วนี่ครับหลายหม่องเพิ่นก็เริ่มไถหุดไถกบต่อฟางแล้วเนาะมันก็ยังมันก็สิไปหาเลาะกินเนาะครับเนาะเลาะกินแทะเริ่มกินอยู่น้ำอยู่น้ำอ่าพวกคันนาคันนาคันหรือว่าคันคันแท่นานี่ล่ะมันก็ยังพอมีอยู่เพราะว่าว่างหันนี่ฝนตกมาแล้วนะครับฝนตกลิ้นมาแล้วก็พอให้ได้หญ้าเขียวได้มีมาเพื่อให้งัวให้ควายได้มากินอยู่นี่ครับโอ้สบายสบายมาเงินเงินแสนเงินล้านอยู่แหละอยู่นี่แหละครับเลี้ยงง่ายใหญ่ไว้เจ้าละสิบเจ้าละเศร้าปีนี้สิบเอาปีนี้สิบปีหน้าก็สิเป็นเศร้าครับขณะถ้ามันออกตัวแม่อีกก็แฮงได้หลายไปกว่าเก่านี่แหละครับก็เป็นที่ว่าเป็นธนาคารเดินได้อันมื้อนี้เลี้ยงง่ายใหญ่ไวได้ผลผลิตดีกว่าเอาไปฝากธนาคารมื้อนี้เนี่ย <laughs> อ่ะอ่ะขอบคุณครับพี่บินอ่าขอบคุณครับผมอ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามามามึงนะครับเนาะมาพาพี่พาน้องมามึงมาชมบรรยากาศนี่แหละช่วงยามแลงเพิ่นก็กำลังไล่งัวเข้าคอกนะครับน้องบ่าวเข้มก็เลยได้มาเล่นมาสอบถามมาเยี่ยมยามถามข่าวผู้เพิ่นเลี้ยงงัวล่ะครับอ่ามึงเศรษฐีเนาะเศรษฐีพุ่นนะครับโอ้ก็บ่ธรรมดาครับอยู่นี่หลาย <laughs> เอาอิสระบนยอดหญ้าคือจั่งเพิ่นว่านี่ล่ะอยากหากินหยังก็ไปกินไป งัวควายเนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายใหญ่ไวซุมื้อนี้ก็กระแสงัวควายก็กำลังเป็นที่นิยมเนาะครับเนาะเพราะว่า ทั้งเนื่องด้วยเศรษฐกิจแหน่เศรษฐกิจมันบ่ดีโรงงานมันปิดโตเนาะครับเนาะเพราะพิษโควิดหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ เฮ็ดให้อ่าผู้ที่เพิ่นไปแสวงหารายได้หรือว่าไป ไปทำงานอยู่ ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยเนาะเพิ่นก็อยากสิกลับบ้านเพิ่นก็เริ่มเลี้ยงนี่ล่ะครับ เลี้ยงงัวเฮ็ดปศุสัตว์แหน่เฮ็ดการเกษตรแหน่นะครับเนาะก็ตามทฤษฎีที่เพิ่นได้สร้างได้แปลนมาไว้เนาะเอาสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ